สามจากสามเกี่ยว ขณะนี้พระบรมศพ เลย มา
ขณะนี้นายทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้อัญเชิญ พระโกศพระบรมศพขึ้นเกย เพื่ออัญเชิญขึ้นประดิษฐานบน พระยานามาศสามลำคาญ ซึ่งเป็นคำรบแรกก่อนนะคะก่อนที่อัญเชิญก่อนที่จะอัญเชิญออกจากประตูศรีสุนทร ขณะนี้เจ้าพนักงานก็เจ้าพนักงานภูษามาลาก็ ขึ้นถวายบังคมเปลื้องพระตาดทองออก